สวัสดีค่ะ วันนี้มาก็มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยอย่างเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้เราก็เอาอาหารที่แปลก <laughs> มันไม่แปลกอะไรหรอกค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าโอซุนนะคะทุกคน โอซุนหรือว่าโหซุน อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะทุกคน แต่ละที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกัน แต่เราเรียกโหซุนนะคะ แต่ภาษาไทยใหญ่เขาจะเรียกว่า ผักมือซึนเนี่ย ผักมือซึนเนี่ย ถ้าภาษาไทยก็จะเรียกว่าโอซุน โอซุน น่าจะใช่แล้วล่ะค่ะทุกคน ถ้าใครที่เคยกินนะคะทุกคน ที่เป็นงูเขียวอะค่ะ ที่คนจีนเขาทำเป็นงูเขียว ที่เป็นต้นยาวๆ แล้วมันจะกรอบนะคะทุกคน ไม่มีรสชาตินะคะ จะจืด แล้วก็จะมีกลิ่นของเขาอยู่ในตัวนะคะ กลิ่นของเขาก็ ถ้าใครเคยกินก็อาจจะบอกว่า เออ หอมดีอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครไม่เคยกินก็อาจจะแบบว่า ไม่คุ้นกลิ่นนะคะทุกคน จะเป็นกลิ่นของเขาอะทุกคน บอกไม่ถูกนะคะ อันนี้เราก็จะนำมายำนะคะทุกคน เราก็จะซอยเป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็ไปคั้นน้ำเกลือนะคะทุกคน ไม่ให้มันแข็งเนาะ ถ้าเราคั้นน้ำเกลือเนี่ยมันจะนุ่มอร่อยนะคะ อันนี้วิธีทำของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เขาสอนมาอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็ซอยไปคุยไปนะคะทุกคน วันนี้เรามีเวลามาก <laughs> โม้ ขี้โม้ <laughs> โม้นิดหน่อยนะคะทุกคน ทำคนเดียวก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ไม่เข้าใจว่า เออ แล้วทำไมเราต้องทำกับข้าว <laughs> อาจจะเป็นความชอบของเราเองแหละ ทุกคนเวลาเราไปเห็นใครทำกับข้าวอย่างเงี้ย เราจะอยู่นั่งเฉย นั่งเฉยๆมองเขาอย่างงี้ เราก็จะเป็นไปไม่ได้นะคะทุกคน สำหรับเรานะ เราก็ไม่ได้ว่าใครนะคะ เราก็จะลงมือช่วยเขาเลยเนี่ย เราจะซอยเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่หัวมันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าหน้าหนาวเนี่ย ถ้าหน้าหนาวหัวมันจะสวยมากๆนะคะ เฉพาะหน้าหนาวนะ อันนี้มันหน้าร้อนเนาะ เพราะว่าเมษานี่มันหน้าร้อน หัวมันก็เลยเล็ก เนี่ยเราก็จะชิม มันจะกรอบจืดนะคะทุกคน แต่ความกรอบนี่คือยกให้เขาเลยนะคะทุกคน กรอบมาก แม้แต่เราไม่ได้แช่เย็นหรืออะไรก็ตามนะคะทุกคน เขากรอบมาก แน่ แล้วก็มาทอดนะคะ หมูสามชั้น ทุกคนทายสิคะ ใช่หมูสามชั้นจริงไหมคะ มันแปลกๆไหมคะทุกคน มันแปลกไหม นี่ เราก็ทอดไปเลยสิคะ วันนี้เมนูนี้เจค่ะทุกคน เมนูเจทั้งวันเลยนะคะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นเจนะคะทุกคน ทุกคนดูเอานะคะ ใครที่กินเจก็มีหมูสามชั้น มีหมูแดง มีปลาเจ มีไก่ มีอะไร มีทุกอย่างนะคะทุกคน แต่ราคาก็ไม่ต่างกับของหมูแท้เนื้อแท้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ราคานี่ใกล้เคียงกันเลยนะคะทุกคน ไม่ได้ถูกกว่านะคะ เพราะว่าเนี่ยดูไส้กรอกหรือทอดดอกของเขานะคะทุกคน เหมือนมากเลยนะคะทุกคน เหมือนมากๆ เหมือนหมู เหมือนไส้กรอกแท้มากเลยเห็นป่ะทุกคน แต่ว่าที่เป็นก้อนสีขาวๆนั่น อันนี้คือเต้าหู้นะคะทุกคน เต้าหู้อันนี้เราก็เอามาทอดนะคะ ทุกอย่างเราทอดหมด เพราะว่าเราจะไปกินกับยำโหซุนของเรานะคะ ยำโหซุนของเราก็เราจะใส่วุ้นเส้นเลยนะคะทุกคน นี่คือน่ากินไหมคะทุกคน เราทอดมาแห้งๆแบบนี้ อันนี้คือหมูสามชั้นเลยนะคะ และแล้วก็อันนี้ก็ต้องคั้นน้ำเกลือนะคะ คนเฒ่าคนแก่เขาบอกมา เขาก็บอกว่าต้องคั้นน้ำเกลือด้วยนะ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่อร่อย แล้วก็ใส่เกลือแล้วก็คั้นๆๆแล้วก็ล้างน้ำออกอย่างนี้นะคะทุกคน ถ้าเราไม่ได้คำแนะนำจากผู้ใหญ่เขา เราก็จะไม่รู้นะคะ อันนี้เราได้มาแล้ว เราก็ต้องมาตำพริกนะคะ พริกกับอะไรนะ รากผักชีค่ะ เพราะว่าถ้าทานเจนี่เขาจะไม่กินต้นหอมนะคะ เขาจะไม่กินต้นหอม หอมแดงหมู่นี้นะคะทุกคน ก็ถ้าเราทำน้ำจิ้มก็จะมีแต่พริก แล้วก็รากผักชีอย่างเงี้ยนะคะทุกคน เราก็จะตำนะคะ อันนี้วิธีของเรานะคะทุกคน ใครจะทำตามเราก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้พริกกระเด็นใส่ตานะคะทุกคน แล้วก็เอาถุงมาซุบแบบนี้เลย อันนี้คือวิธีใครวิธีมันนะคะทุกคน เราก็ใช้แบบนี้นะคะทุกคน ถ้าพริกกระเด็นขึ้นมาก็อาจจะไม่ถึงตาเราแบบเนี้ย อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะทำแบบไหนก็ได้นะคะ บางคนเขาก็จะใส่ถุงแล้วก็เอาลงไปตำในโคกเลยอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็มีนะคะทุกคน แล้วแต่ใครชอบสะดวกสบายสะดวกแบบไหนนะคะทุกคนใช้ไปเลยนะคะ แต่ว่าเราสะดวกแบบนี้เราก็ทำแบบนี้นะคะ เราก็เลยตำแบบนี้ โอ้โห สบายมาก เราไม่ได้ต้องมานั่งกังวลว่ามันจะกระเด็นเข้าตาตอนไหนอย่างเงี้ยนะคะทุกคน นี่นะคะตำไปแป๊บเดียวละเอียดเพียบ อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปว่าใส่ขิงด้วยนะคะ อย่าลืมใส่ขิงด้วยนะคะ เอ๊ะ แล้วก็เต็มไว้เรียบร้อย อันนี้ก็ใช้มีดตัดวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นแล้วก็ลวกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ทุกคน ที่เราตำเมื่อกี้เราก็มาใส่น้ำมะนาวหมดนี้นะคะ อันนี้เต้าหู้หมูสามชั้นของเราน่ากินไหมล่ะคะทุกคนดูสิไส้กรอกก็น่ากินมากคืออันนี้เจล้วนๆเลยนะคะ ทุกคนเมนูเจ นี่ก็จะมีผักชีนะคะ จะมีผักชีแล้วก็ใบหัวซุนที่ ใบอ่อนๆมันนะคะ ทุกคนกินได้นะโอ้โหมีดอกไม้ มีดอกไม้ด้วยนะคะ ทุกคนดูสิใคร อยากกินไหมล่ะ อันนี้ยำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็เรายำไปประมาณ2ถ้วยนะคะ ทุกคน ยำไปด้วย แล้วก็ถ้าไม่พอก็ไปยำอีกเพิ่มอีกได้ อันนี้ก็คือ อาหารเขาเรียกว่ายำเมี่ยงนะอ๋อขิง เขาเรียกว่าขิงส้ม คือแบบคล้ายๆกับแบบว่ายำขิงอย่างนี้นะคะ ทุกคน ขิงเราก็เอามาลอง ในน้ำมะขามประมาณ2วันนี้นะคะ ทุกคน เราจะซอยให้ละเอียดมากๆนะคะ ถ้าเราซอยขิงให้ละเอียดมากๆ อันนี้ก็ป้าของน้องบอล อันนี้คือป้าของน้องวอน อันนี้น้องบอลที่ผัวมาตะกี้เมื่อกี้นั่นคือ น้าของน้องบอลนะคะ ทุกคน อานั่นแหละ เขาเรียกว่าเป็นอา อันนี้เราก็จะกินของหวานเลยนะคะ ทุกคน วันนี้ซึ่งเรามาที่บ้านคุณย่าของน้องบอลนี่แหละค่ะ น้ำเฮลบอย น้ำแดงนี่แหละค่ะ อร่อยที่สุดอันนี้นะคะคือ เป็นอาของน้องบอลนะคะ ทุกคน ที่บ้านนี้ก็จะอยู่กัน3คนนะคะ จะมีคุณย่าคุณปู่คุณย่าคุณตา <laughs> ทุกคน เอาจริงๆแล้วเราเองก็ เรียงแทบจะไม่ถูกเลย นี่นะคะ ทุกคนพร้อมหน้าพร้อมตา อันนี้ย่าของน้องวอนค่ะ ดูสิเราแอบกินน้ำแข็งแล้วค่ะ ทุกคน อันนี้ป้าของน้องบอลนะคะ ดูสิน้องวอนใส่ชุดนี้น้องวอนหล่อทุกคน น้องหล่อไหมคะ เราชอบเขาที่เขาแต่งตัวเรียบร้อย วิธีของเขาก็คือ เราก็ไม่เคยรู้นะคะ ทุกคน เอาน้ำแข็งใส่แล้วก็ทุบค่ะ ตอนแรกเราก็นึกว่าเขาจะปั่น <laughs> เราภาพที่เราคิดในหัวนะคะ ทุกคน เขาบอกว่าอ่ะ เราต้องทำยังไง ให้จะกินน้ำแข็งใสให้ได้ประมาณนี้ค่ะ ทุกคน อันนี้อาของน้องบอลตัวสูงมากทุกคน โอ้โห หล่อด้วยค่ะ ทุกคนหล่อมาก ลูกชายของเราก็หล่อค่ะ บ้านหลังนี้ โอ้โห หล่อกันทุกคนเลย ค้างหลานสาวนะคะ ใส่ฉากตามเอาเลยนะคะทุกคน ตอนแรกเราก็นึกว่ามันจะใส่เครื่องแล้วก็ปั่นออกมาเลยอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าใบพัดมันจะไม่เสียหรอประมาณนี้ค่ะทุกคนดูมันทำง่ายมากเลยค่ะ เอาใส่ในถุงเลยนะคะ เอาน้ำแข็งใส่ในถุงแล้วก็ทุบๆๆๆๆแล้วก็ได้กินน้ำแข็งใสโดยที่แบบว่าไม่ต้องปั่นเลย ใช้น้ำแข็งน้ำแข็งใสทุบอันนี้ก็คือได้เมนูใหม่แล้วก็เพิ่งได้ความรู้มานะคะทุกคน วันหน้าเราก็จะทำตามแบบนี้นะคะ ใส่ไปทีละนิดนะคะทุกคน ถ้าเราใส่เยอะแล้วมันจะไม่ละเอียด มันก็จะเป็นก้อนเล็กๆแหละ แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะทุกคน แล้วแต่ความแรงที่เขาทุบว่าเขาทุบแรงแค่ไหนว่าให้มันละเอียดแค่ไหนนะคะทุกคน ลูกสาวของเขาสิ ตีค่ะ เขาเก่งนะคะ เพราะว่าเขาเก่งมากๆ เพราะว่าเขาถือค้อนถืออะไรที่แบบที่ใช้กำลังเยอะๆ <laughs> ส่วนเราก็จับแต่เส้นนะคะทุกคนทำอะไรก็มืออ่อนแรง น้องมารอแล้วค่ะ น้องมารอน้ำแดงแล้วค่ะ น้องแว่นของเรา น้องก็สูงนะคะทุกคน คุณย่าของน้องบอล <laughs> อะไรวะ มันคือแบบมันทำอะไรง่ายมากเลยอะทุกคน มันใช้มีดอย่างนี้ก็ทำได้แล้วอะ แต่ว่าเราอะไม่กล้าทำนะคะทุกคน เดี๋ยวกลัวกระเด็นเข้าตา เนี่ยค่ะ มันง่ายมากๆเลย ขนาดเราปั่นเปิดฝาเฮลไวยังไม่ได้เลย นั่นไง ต้องให้ลูกบ่าวทำให้แล้ว น้องก็ทำไม่ได้ น้องวอน น้องวอนกับแม่ทำไมทำอะไรไม่ได้เลยลูกได้แล้วค่ะ น้ำแดงราดลงไป แล้วก็น้ำข้น อ๋อ น้ำข้น <laughs> นมข้นนะคะทุกคน นี่น้ำแข็งใสของเราคือง่ายมากๆ คนละถ้วย คนละถ้วยนะคะ อันนี้คือความอร่อยนะคะทุกคน ใส่นมข้นลงไป นี่นะคะทุกคน แล้วก็ใส่นมข้นลงไปเลย นี่ เพราะว่าเราเจาะรูมันน้อยอะทุกคน แล้วก็มันลงแค่นิดเดียว น้องบอลบอกว่าแม่เป่าเลย เป่าเลย ให้แม่เป่าข้างบนแล้วให้นมข้นมันออกอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ไอ้เราก็เจาะ ต้องเจาะให้รูมันใหญ่นิดนึง แล้วเพื่อให้มันออกมาเยอะๆนะคะทุกคน เรามันใจร้อนนะคะทุกคน ต้องให้ได้ไวๆอย่างเงี้ย ใส่นมลงไปเยอะๆเลยค่ะ ว้าวๆ เนี่ยมันไม่ออกอย่างเงี้ยทุกคน ทำไมมันออกน้อย น้อยมากๆ น้ำแข็งใสคนละถ้วยค่ะทุกคน เพราะว่าเราซื้อน้ำแข็งหลอดมานะคะ เพราะว่าน้ำแข็งที่เขาปั่นมันไม่มี ให้เด็กๆไปซื้อนะคะ เขาเอามอเตอร์ไซค์ไปค่ะทุกคน 2 คน โตเป็นหนุ่มแล้ว ทุกคนโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ ก็ดีใจนะคะ ทุกคนได้เห็นทุกคนโตมา แบบเป็นเด็กดีอย่างนี้นะคะ ทุกคนแต่ขาดไปหลานสาวนะคะ ลูกของพี่คนสวยเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเขาติดงาน เขาไม่ได้มาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นพี่สาวของน้องบอลนี่แหละค่ะ ก็วันนี้ก็เขาไม่ได้มาเล่นกับน้องบอล มีน้าตีมีน้องบอลนะคะ ทุกคนน้องคนนี้คือน้าตี น้องบอลชอบเรียกว่าน้าตี ตีอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็จะมีน้าตีกับน้องบอลนะคะ ทุกคนแล้วก็มี คนแก่คนเฒ่าคนแก่ <laughs> มีป้าของน้องบอลแล้วก็แม่ของน้องบอลย่าของน้องบอลนะคะ นี่อันนี้คืออร่อยนะคะ ทุกคน ถั่วเนี้ยจะเอาไปยำ เนี่ยค่ะ จะไม่ให้มันอ้วนได้ยังไงดูสิแล้ว ทุกคนอ่ะคนละถ้วยค่ะ น้ำแดงเฮลบอยใส่ลงไปค่ะ ใส่น้อยๆมันไม่อร่อยนะคะ ทุกคนต้องใส่เยอะๆค่ะ โอ้ยังไม่พออีก ใส่อีกค่ะ คือมันหวานมากทุกคนน้ำเฮลบอยมันก็หวานอยู่แล้ว แล้วก็ใส่นมข้นลงไปอีก โอ้โหไม่เป็นประวันให้มันรู้ไป โอ้โหโอ้โหเติมความหวานค่ะหวานยังไม่พอ โลนะคะ ทุกคนหวานมากโอ้โห เขาทำงานกันที่ไหน <laughs> ประทานโทษด้วยนะคะ ทุกคน เขากำลังทำงานกันอยู่ ปิดท้ายด้วยน้ำแข็งใสนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ